สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ Sammy Channel นะคะ วันนี้ป้าเซมก็พามาวัดกุยบุรีนะคะ หลวงพ่อในกุฏินะคะ วันนี้พาเราพายายมาด้วยนะคะเพื่อนๆยายอยากมาทำบุญนะคะเพื่อนๆลูกๆก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ชมความสวยงามขององค์พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ มาขอพรได้นะคะ หลวงพ่อวัดกุยศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ สถานที่วัดทุกที่ก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่เลยนะคะ แต่เชิญชวนถ้าใครมากุยบุรีก็มา นมัสการท่านได้นะคะเพื่อนๆ ยังยังยัง
ถือไอ้นี่ไปไหน
แม่จะเอากระเป๋าเหรอ
ไม่ใช่เนี่ย
เนี่ย อ๋อ นี่ให้แกดูแล เพราะยังพยุงไม่ไหวแล้ว <laughs> แม่จะถวายเหรอ โอเคค่ะ เราเก็บภาพบรรยากาศวัดกุยบุรีมาให้ชมนะคะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากอ่าบนบานศาลกล่าวอะไรก็เอาไข่มาถวายนะคะ ท่าน ท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จผลนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจบคลิปก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ